โยโยโยสวัสดีครับแฟนๆคลึงลูกหนังทุกๆช่องทางครับอยู่กับผมเจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีจัดไปครับคลิปนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มให้กับลาลิก้าสเปน3คู่นะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนกันก่อนครับเรอัลโซเซดัดอันดับ6จะเปิดบ้านเจอกับคาดิสอันดับ17โซเซดัดเนี่ย56แต้มเกมล่าสุดบุกไปแพ้เลบันเต้มา 1-2 นะครับตัวหลักมิเกลเมริโนดาบิดซินบาอันนันยานาไซครับคู่หน้าเป็น2อเล็กซานเดอร์นะครับเป็นอีซักกับโซลอตครับเจอกับคาดิส35 แต้มหนีตกชั้นนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านถล่มเอลเช่มา 3-0 คู่หน้าเป็นลูคัสเปเรสเล่นกับอัลบาโรเนเกรโดนะครับเกมแรกที่เจอกันโซเซดัดบุกชนะ 2-0 ครับโซเซดัดอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะครับไม่ชนะมา 4 เกมติดครับเป้าหมายคือการรักษาอันดับ 6 เพื่อไปยูโรปาลีกฤดูกาลหน้าในขณะที่คาดิสกำลังหนีตกชั้นนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้โซเซดัดเป็นต่อครับผมดูแล้วเนี่ยโซเซดัดยังไงศักยภาพก็ดูดีกว่าครับเกมนี้เล่นในบ้านแม้ว่าคาดิสจะมายื้อนะครับแต่ว่าผมว่าโซเซดัดคงอยากจะส่งท้ายสวยๆในบ้านครับเกมนี้ชนะก็มีโอกาสจบด้วย 6 อันดับแรกสูงมากนะครับวัดใจโซเซดัดครับผมว่าคืนนี้คืนฟอร์มครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูแน่ก็ได้เฮแล้วเชียร์โซเซดัดนะครับคู่ต่อมาเวลา 1:00 ตรงครับราโยบาเยกาโนจะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลอันดับ7ราโยเนี่ย42 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเกตาเฟ่มา 0-0 นะครับ3แนวรุกเป็นอีซี่ปาลาซอนอัลบาโรกาเซียครับรวมไปถึงรานดี้เอนเตกาเจอกับบียาร์เรอัล53 แต้มอกหักตกรอบในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซบีย่ามา 1-1 ครับตัวหลักเอเตียนกาปูดานี่ปาเรโคโจนี่โลเซลโซอาโนดานจูมานะครับเกมแรกบียาร์เรอัลเปิดบ้านชนะมา 2-0 ครับแฮนดิแคปเปิดมาก็ยังให้บียาร์เรอัลบุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์ล่าสุดบียาร์เรอัลลุ้นได้เต็มที่อันดับ 6 คือยูโรป้านะครับในขณะที่ราโยบาเยกาโนไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับแต่ว่าผลงานแจ่มมากนะครับ4นัดหลังสุดไม่แพ้เลยครับชนะ 2 เสมอ 2 ครับแฮนดิแคปบังคับให้บียาร์เรอัลบุกมาชนะในเกมที่ไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนี้ผมว่าวัดใจราโยบาเยกาโนเลยครับเกมนี้เล่นในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ครับเชียร์บอลรองนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 2:30 เรอัลมาดริดทีมแชมป์ครับจะเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้รองบวยนะครับมาดริดเนี่ย81 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้แอตมาดริดมา 0-1 นะครับน่าสนใจการจัดทัพของคาร์โล อันเชลอตตินะครับเพราะว่าเป้าหมายน่าจะไปรอที่ปารีสปลายเดือนนี้นะครับในการเจอลิเวอร์พูลในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกครับดังนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะพักตัวผู้เล่นครับอย่างเกมนัดที่แล้วกับแอตมาดริดก็ไม่ได้ส่งคาริมเบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์พวกนี้ลงเล่นนะครับก็ต้องเดาใจคาเลโต้เลยครับว่าจะจัดแบบไหนครับผู้เล่นอย่างเฟเดริโก บาลเบเดโรดิโก ลูก้าโยวิชแต่ผมมองว่าคือมันเล่นในบ้านครับและเกมที่แล้วแพ้มาครับยังไงอันเชลอตติก็อาจจะใส่วินิซิอุสจูเนียร์หรือว่าเบนเซม่าคนใดคนหนึ่งลงมาครับในขณะที่เลบันเต้รองบวย 29 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโซเซดัดมา 2-1 นะครับคู่หน้าเป็นดานี่โกเมสเล่นกับโคเซ่หมุยโมราเลสนะครับเกมแรกเสมอ 3-3 ที่บ้านเลบานเต้ครับแฮนดิแคปเปิดมามาดริดเป็นต่อ แต่ว่าถ้าสังเกตให้ดีครับลงมาเหลือ 1 ช่วงตัวนะครับเพราะเขาก็มองว่ามาดริดไม่น่าจะโหมอะไรเยอะในเกมที่คว้าแชมป์ไปแล้ว แล้วจะว่าไปนี่ไม่ได้เป็นเกมสุดท้ายในบ้านด้วยนะครับเพราะว่าเกมสุดท้ายจะเป็นนัดที่ 38 ครับแต่ว่ามาดริดลงเล่นในคืนวันนี้เนี่ยเป็นเกมที่ 36 นะครับในขณะที่เลบันเต้ตามคาดิส 6 แต้มหนีตกชั้นและเหลือ 3 นัดนะครับผมดูแล้วเนี่ยเอาตรงๆว่าจะให้ไปเชียร์เลบันเต้ก็ไม่ไหวครับแม้ว่าจะดิ้นรนเพราะว่ามาดริดเองผมว่าเล่นในบ้านยังไงก็ศักดิ์ศรีนะครับเกมที่แล้วก็แพ้แอตเลติโกมาดริดมาแล้วด้วยครับเกมนี้คาร์โล อันเชลติน่าจะเอาคืนครับแต่ผมว่า 1 ประตูมีแน่ครับเชียร์ที่ 1 ประตูแล้วไปลุ้นเม็ด2นะครับเชียร์เรอัลมาดริดครับสรุป 3 ทีมครับวันนี้ชอบไปที่เรอัลโซเซียดัดราโยบาเยกาโนและเรอัลมาดริดชอบ 3 ทีมเจ้าบ้านนะครับคอมเมนต์คุยกันได้ครับเดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์ครับบ๊ายบาย